โควิด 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 สิบเก้า โควิด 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 สิบเก้า โควิดกำลังระบาด ทั่วโลกประกาศ ไม่ได้แกล้งหลอก ร้ายแรงเข้าขั้นวิกฤต ลามไปทั่วทิศทั้งเมืองไทยเมืองนอก ใครไปประเทศสุ่มเสี่ยงอย่าปกปิดหลีกเลี่ยงกลับมาต้องบอก อย่าออกไปไหนมาไหน ให้อยู่ในบ้านเฝ้าดูอาการ สิบสี่วัน และจงฟัง โควิด ไวรัสไวร้าย ติดต่อกันได้ผ่านสารคัดหลั่ง จากเลือดน้ำมูกน้ำลาย ไอจามกระจายอย่าให้โดนจังๆ ไปไหนที่มีคนอยู่มาก ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง
ขอบคุณรัฐบาลนะเจ้า และกระทรวงการศึกษาธิการที่ได้ให้เงินเยียวยาโควิดจำนวน สองพัน บาทนี่นะเจ้าทางผู้ปกครองก็จะนำเงินที่ได้ไปใช้ในการศึกษาของลูกหลานนะเจ้า
กระทรวงศึกษาธิการนะเจ้า ที่ให้เงินเยียวยาช่วงโควิด เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท ผู้ปกครองรู้สึกดีใจ อ่า และจะนำเงินในส่วนนี้นะเจ้าไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็อ่า ค่าใช้จ่ายในครอบครัวขอขอบ
รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการนะเจ้าที่ว่าแจกเงินเยียวยา สองพัน นี่ ทั้งประชาชนทุกคนก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเจ้า ที่ได้รับนี่ไปใช้กับเด็กและครอบครัวอย่างที่เป็นประโยชน์ส่วนมากนะเจ้า ขอให้มีโครงการอย่างนี้ไปมาตลอดเด้อเจ้าขอบคุณ
ขอขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการเจ้าที่ช่วยเงินเยียวยาในช่วงโควิด สองพัน บาท จะเอานำเงินไปใช้ในการ ศึกษาของละอ่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
คุณรัฐบาลนะเจ้าและกระทรวงศึกษาธิการที่ให้เงินเยียวยาโควิดนะเจ้า สองพัน บาทให้กับผู้ปกครองนะเจ้า ผู้ปกครองก็ดีใจเนาะที่เอานำเงินนี่ไปใช้ในการศึกษาของบุตรหลานนะเจ้า แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันตัวนะเจ้า ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอิหยังตัวนะเจ้า
โควิด โควิด สิบเก้า โควิด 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 สิบเก้า โควิด ติดแล้วเป็นไง ก็จะมีไข้น้ำมูกไหลมา เจ็บคอไอจามท้องเสีย ร่างกายอ่อนเพลียหายใจลำบาก